ตอนที่แล้วน้องแป้งพาคุณผู้ชมไปพบกับอุปกรณ์จักรกลหนักที่ครูชัยพรประดิษฐ์กันแบบตัวเป็นๆมาแล้ว วันนี้น้องแป้งจะพาคุณผู้ชมไปยืดเส้นยืดสาย ดูผลงานชิ้นโบนัส ชิ้นโบแดงของครูชัยพรที่แปลงนาค่ะ ข้าวงามมากมากค่ะขอบอก น้องแป้งเห็นแล้วเคลิ้มไปถึงทอง 13 บาทเลยค่ะคุณผู้ชม ข้าวทั้งหมดเนี่ย ของครูหมดเลยเหรอคะ
ใช่เนี่ยก็นาก็จะไปเนี่ยจาก ต่อเขต
ขอบไปเนี่ยนะ
โอ้โห
แล้วก็ไปเรื่อย ไปยันสุดนะที่เห็นมีรอยแหว่งนะคือของคนอื่นที่เหลือนี่
จะ
ค่ะ
ของเราหมดเลย
อีนี้ตัดมานี่เลย
ก็ตัดมานี่เลยแล้วก็ไปยันฝักโน้น
ตัดมาแค่นี้นะ ฝั่งโน้นนั่นเกี่ยวแล้ว
นะที่เกี่ยวแล้วไปแล้วก็ขึ้นไปตรงไปยันที่ล่มที่เป็ดปักกันนะแล้วก็
นะแล้วก็
ตรงขึ้นไปยันต้นตาลนู่น
ต้นตาลนู่นเลย ครับแล้วตัดมาเชิงสูงนี้
เนี่ยต้นตาลเตี้ยต้นมะพร้าวเนี่ย
ครับ ครับต้นมะพร้าวแล้วก็ตัดมานี่
ค่ะ
ก็ตัดมานี่
อ๋อ100ทั้งหมดตรงนี้
ก็คือไม่ถึง100เพราะแปลงโน้นมัน
140
40
40แล้วก็แปลงโน้น 15
เป็น 55
และแปลงนี้33
55 88 88
เนี่ย
5กับ3เป็น8ไงคะ
นั่นแหละ
งั้นก็ไม่พลาด13 บาท
13 บาทใช่ไหมคะ13 บาทนี่มันต้องมาอยู่ในกำมือเราเหรอคะ
ใน ตรงเนี้ย นะที่พี่บอกใช่ไหมบอกว่าใช้น้ำคุม
ใช้น้ำคุมนี่แหละ ก็คือ
คือหลังจาก 4 วันแล้วเราก็เอาน้ำเข้าเลย
4 วันเนี่ย 4 วันเนี่ยข้าวเพิ่งจะขึ้นขนาดนี้เอาอัดน้ำเข้ามาเลยใ
ค่ะ
เอาน้ำ
ห้ทั่วเลย
ให้ทั่วโขด
ให้ท่วมตรงไหนมีโคดนะเอาโคดนะเป็นเกณฑ์
เป็นเกณฑ์
เอาน้ำให้ท่วมโคดพอน้ำท่วมโคดแล้วเนี่ย แล้วก็ มันก็จะพวกข้าวดีดพวกหญ้าจะไม่ขึ้นอันนี้ไม่ต้องฉีดยาคุมแต่ที่เห็นว่ามันเนียนเนี่ยบางที่เนี่ยที่ไหนน้ำมันหนีมันแห้งเนี่ยหญ้ามันจะขึ้นเนี่ยเราใช้ยาเก็บมาฉีด
ค่ะ
มาเก็บทีหลังเอาแต่ว่าข้าวดีดตัวนี้บางมากๆ
ใช่ ก็เนี่ยจากที่ว่าข้างในเนี่ยเขามีปัญหาเพราะเหมือนกับเรานะปรากฏของเขาข้าวดีดเป็นเตา
ค่ะ อืม
ของเราเนี่ยโอ้โหก็ถามว่าโอ้โหทำได้ยังไง
ก็คือหน้าวันนี้มันเป็นเรื่องหนึ่งที่ว่าไอการใช้น้ำคุมเนี่ยคือเราเคยรู้ไงพี่ผมเองรู้มานานแต่ไม่กล้าทำ
อ๋อ
เขาบอกว่า หวานหลังหวานนะ2 วันขอน้ำแห้ง2
ครับ
วันเนี่ยปกติเราจะฉีดยาคุมเลนเขาบอกเอาน้ำเข้าเลย
ใช่ อ๋อ
แต่บอกกล้าไหมไม่ค่อยกล้าเพราะอะไร
ก็คื
ถ้าณวันนี้นะกล้าแล้ว
อที่ตอนก่อนผมก็ไม่กล้าทำไอ้แบบเนี้ย
ครับ
ก็เพราะว่าไอ้ที่มันต้องจำเป็นจะต้องทำก็เพราะว่าเนี่ยนาฝั่งที่เกี่ยวไปแล้วน่ะ
ค่ะ
พอหว่านข้าวไปแล้วได้4 วันปรากฏฝนตก น้ำล้นคลอง
อืม
มันก็ไหล
แซะเข้าไปหมดเลย
ซึมเข้านาเราตลอดวิทย์ออกก็ไม่ชนะปรากฏว่าอ้าวพอเวลาเกษตรกรใช้น้ำเขาก็วิทย์น้ำยุบแต่เราจะวิทย์น้ำวิทย์ไม่ได้แล้วข้าวมันไหลน้ำขึ้นมาแล้ว
อ๋อมันลอยป่าปลาหลดจนลื่น
ใช่
จนยืด
พอเวลาเราวิทย์น้ำมันจะพับมา
มัน จะแป
ก็เลยต้องเอาน้ำไว้อย่างนั้นปรากฏว่าแปลงนั้นน่ะแปลงเนี้ย
บ ครับ
ค่ะ
เคยมีข้าวดีดปรากฏว่าไม่มีข้าวดีดทำเขาปลูกได้เลย
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของการใช้น้ำคุม
ทีนี้ ตรงเนี้ยคือหมายความว่า เราเอาแค่ท่วมโขด
ท่วมโคตร
แต่มากก็ไม่ได้
มากมากเกินละข้าวมันจะว่ายน้ำเนี่ย
จะขาดเอาว่ายน้ำขาดครับผม
ท่วมโขดนี่คือ
ก็ไอ้พื้นนาแล้ว
ขนาดไหนคะ
แนว
เนี่ยพื้นนามันจะเสมอเนี่ยก็คือถ้าที่ไหนมันไม่เรียบมันจะเป็นโขด
ค่ะ
เป็นดอนๆขึ้นมาหน่อย
สูงขึ้นมาหน่อยดอนขึ้นมาน้ำมันต้องให้ท่วมตรงนั้นถ้ามันไม่ท่วมเนี่ยเดี๋ยวหญ้าจะไปขึ้นอีตรงโขดนั่น
อืม อ๋อ ค่ะ
แต่ทีนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าอะไรครูชัยพรเนี่ยไอ้ตรงไหนมีหญ้าเอายาเก็บทีหลังได้
ใช่เพราะว่าเรา
คือ
อืม
ไม่ได้อินทรีย์ 100%
เราไม่ได้ทำอินทรีย์
ค่ะ
ใช่ทำแบบข้าวปลอดภัย
อืม
อันนี้พัน
อันนี้1,029
กข 29 นะครับ
เนี่ยและพันนี้1,041
กข41
อ๋อ
เนี่ยแล้วก็อาโนสุพรรณ60
หมายความว่า 3,000
3,000
ทั้ง88ไร่นี่นะ
เนี่ย 80กว่าไร่เนี่ย3,000
88ไร่
3,000
แต่ว่าข้าวมันสวยมากๆเลยนะคะเนี่ย
สามสายพันธุ์
ก็คือที่เราทำสายพันธุ์เนี่ยยังแปลงเนี้ยเป็นแปลงรวมเนี่ยเพราะข้าวอายุมันไล่เลี่ยกันเนี่ย
ค่ะ
ก็คือที่เราทำหลายสายพันธุ์รวมกันเนี่ยมันจะ ลดความเสี่ยง
ค่ะ
สมมุติว่าอย่างเช่นว่าข้าวที่ออกรุ่นเดียวกันนะถ้าเกิดว่าอันไหนมันอ่อนแอต่อโรคเนี่ยอีพันหนึ่งมันไม่เป็นหมดทั้งแปลง
ได้รอดได้รอด
ใช่ ก็คือลดความเสี่ยงอย่างเช่นสุพรรณ60นะมันไม่ต้านทานเพี้ย
ค่ะ
แต่ มันมีสุพรรณ60อยู่แค่ตรงนั้น
ถ้าเกิดจะเสียก็เสียแค่นั้น
อีแปลงนี้นะ ใช่อันนี้ไม่เสีย
ก็หมายความว่าในแต่ละล็อตเนี่ยพี่ไม่ได้ทำพันเดียวพื้น
ไม่ใช่ทำพื้น
แต่จะสลับอีตรงนี้ไปเท่านั้นกี่อัน
ใช่ใช่
กี่ไร่ไอ้โน้นพันนี้แต่สามสายพันธุ์เนี่ยจะอยู่ในแปลงใหญ่แปลง
ใช่
อื
ใช่ใช่
เดียวกัน
ม
แล้วเราใช้สลับแปลงนาอย่างเช่นฤดูแรกเนี่ยอีแพะพันเนี้ยอันเนี้ยเคยฤดูแรกเนี่ยใช้41
ค่ะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอฤดูสองนี้มาเอา ไอ้นั่นแล้วเอา 29ใส่
เอา 29ใส่
เอา41มาลงมานี่
แล้ว
เปลี่ยนเพราะว่ามันจะได้กินอาหารไม่เหมือนกัน
อ๋อ
แล้วโรค เชื้อที่เคยติดอยู่41ในเนี้ยถ้า41ซ้ำจะติดเชื้อเดิม
ค่ะ
ใช่
แต่พอเอา 29ลงเขาต้านทาน
เหมือน มันจะอ่อนแอ
ไอ้ตรงนี้ ไอ้ตัวนี้เชื้อเคยเป็นของ29พอเอา41ลง
มันเหมือนว่ามันอ่านไม่ออกแล้ว
เขาต้านทาน <laughs> มันเบลอแล้วมันเบลอแล้ว
แล้วอย่างนี้ข้าวมันจะไม่ผสมกันเหรอคะ
อ๋อไม่ผสมก็คือเราหว่านเนี่ยวิธีการหว่านนะเราทำข้าวคนละพันนะเราก็สาด
ค่ะ
หวานเข้าไป
เราก็เดินชายคนาแล้วเราก็สาดเข้าไปพอไปแถบนี้เราก็เดินหั่นืบางนี้เราก็สาดเข้าทางนี้
อ มเออทางนี้
ทีนี้เข้าไปหว่านตรงกลางใช่ไหมเรา
ใช่ตรงกลางเราก็หว่านเข้ามามันก็ไม่ถึงริมแล้ว
ตัดขอบก่อน
ก็เลยทำให้เนี่ยมาดูถ้ามีปนที่ไหนนะข้าวหัวคะนาติดกันแต่
ทีนี้ตรงนี้นะถ้าดูจากเนี้ยตามอายุเนี่ยนะมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่สิ้นเดือนได้ไหมหรือกว่า
ก็ประมาณนั้นอ่ะ
ค่ะ
ก็ที่ไล่ดู110 วันเนี่ย110 วันจะอยู่ตกวันที่4ที่5เนี่ยประมาณนั้น
ก็ตีว่าอีกประมาณ14 วัน15 วัน
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ
ใช่
กะว่าจะได้สักไร่ละกี่ตันตันได้ไหม
โอ้ยอย่างนี้ไอ้ไร่ละตันนะได้อยู่แล้ว
เอาไว้ข้างหลัง
สบายเลย
ใช่
ก็เหลือแต่ว่า
ใช่ไหมคะ
ไร่ละ
เดี๋ยววันนี้จะนับว่ามันเกินไปแล้ว13 บาทจะมาหรือเปล่า
ใช่นั่นแหละก็คือถ้าเกิดว่าอยู่ในไร่ละตันนี่เราก็ได้แล้ว
<laughs>
ทีนี้นัดหมายก็คือว่า อยากจะขออนุญาตครูว่ากำหนดวันเกี่ยวเมื่อไหร่โทรบอกหน่อย
ได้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 
นะครับเราจะได้เข้ามาดูกันว่ารถเขาเก็บเกี่ยวแล้วเป็นยังไงบ้างนะ
นะ ครับ
ดูผลผลิตเป็นยัง
ได้ผลผลิตเท่าไหร่
ครับ
ไง
แต่ก็เนี่ยดูว่าเม็ดมันก็จะใส่เลยนะเนี่ย
ค่ะ
มันคือมันเต็มรวงไง
มันใส่เลย
มันแทบจะไม่มีเม็ดลีบอะ
มันดูแล้วเวลาหนูดูกว้างๆเป็นโอ้โห
อลังการ
สวยงามมากค่ะ
อันเนี้ย
ดูแล้วมีความสุขถ้าหนูเป็นเจ้าของนี่หนูคงแบบว่าปลื้มใจมากดู
นี่ไงน้ำพักน้ำแรงลูก
ค่ะ
ที่ครูกับครูชัยพรพามาดูเนี่ยเมื่อตอนแรกๆหนูบอกว่าพอเห็นบอกเป็นร้อยไร่เนี่ยเครียดต้องให้ครูชัยพรบอกว่าทำยังไงคิดยังไงแต่ตอนนี้ต้องบอกมาลูกว่าขายยังไง
โอ้โหเห็นแล้วชื่นใจค่ะ
นะเพราะนั้นที่ครูพามาวันนี้เพราะอะไรสิ่งที่ครูบอกกล่าวทั้งหลายเนี่ยมันก็ยังไม่การันตี
ค่ะ
ให้ดูซ้ำว่าสิ่งที่คนที่เขาประสบความสำเร็จด้วยสมองนะด้วยสองมือนะที่เขาทำเนี่ยไอผลผลิตที่ออกมานะมันปิติขนาดไหนแนวคิดทัศนคติในการประกอบอาชีพด้านการเกษตรมันเป็นเรื่องของจิตใจล้วนๆแต่วิชาหรือวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องสำคัญเทคโนโลยีความรู้ต้องเรียนรู้ตลอดเวลานะเพราะนั้นวันนี้เห็นชัดแหละ ซึ่ง ครูชัยพรไม่ได้ทำเหมือนคนอื่นเขา
ค่ะ
นะง่ายเข้าดีเข้าปนไม่มีแต่ที่เราผ่านมาเมื่อกี้เป็นไงเพียบเลย
เยี่ยม
นะ อ่ะอยากจะฝากอะไรกับ ครูชัยพร
ดูละคะ ถ้าเกิดได้ผล แบ่งหนูบ้าง
แบ่งหนุ่มมั่งเอาแค่นั้นเองก็ได้ผลผลิต13ขอสักสลึงสักเฟืองอะไรเลย งั้นต้องมาฝึกเรียนทำนากับครูเขา
ค่ะ
นะมา
งั้นให้ครูชัยพรฝากถึงชาวนายุคใหม่ดีกว่า
ก็คือเนี่ยเกษตรกรเนี่ยอย่าทำให้ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยคืออย่ารีบ
ค่ะ
และอย่าทำตามกระแส
อย่ารีบอย่าทำตามกระแส
เนี่ยก็คือแล้วถ้าเรารีบเนี่ยเหมือนว่าโอ้โหเห็นเขาหว่านเราก็ต้องรีบหว่านแล้วเราก็ทำลวกๆไปแต่อันเนี้ยของเราไม่รีบก็คือข้างๆเขาเกี่ยวกันไปแล้วของเรายังไม่เกี่ยวแต่เรารู้ว่าน้ำจะมาเมื่อไหร่เรายังรอได้ก็เราก็ย่ำเนียนปานีตมันก็เลยเนี่ยมันก็ทำให้หญ้าไม่เกิด
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ข้าวก็สวยแล้วก็อย่างเนี้ยเผลอๆได้ราคาดีกว่าอีกต่างหากก็เพราะว่าข้าวมัน
นี่
ไม่ต้องแข่งกันขายไม่ต้อง
เริ่มน้อยแล้ว
ค่ะ
แข่งกันขาย
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดไวก็ไวเลยถ้าช้าก็ให้ช้าเลยนะมันถึงจะได้เหมือนฟุกมีฟุก
นี่บุ๊ก
เนี่ยแต่
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ฟุกนะลูกมันเป็นสถิติที่ครูแกทำไว้ตลอด
ค่ะ
แต่จนทีนี้มันไม่ได้อยู่ในรูปของหนังสือมันอยู่ในสมอง
อืม
เพราะฉะนั้นกรอบของการทำงานของครูชัยพรเนี่ยเป็นครูของครูอีกทีเนี่ยนะละเอียดกว่าครูอีก นะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณครู ของครูแล้วก็ครูของแป้งอย่างสูงครับครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดี
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปรอดูตอนที่เราเก็บเกี่ยวกันอยู่กันนะคะ
ไม่ของครูยังไม่ได้ขนาดนี้เลยอะแป้ง
ไม่ได้ครูเดี๋ยวเราลองทำวิธีนี้รับรองได้แน่นอน
แต่ครูจะต้องสู้ไงจะต้องสู้ว่าจะต้องปรับดินของบ้านครูเอาเทคโนโลยีความไม่เชื่อมั่นที่ว่าเอาน้ำหล่อรู้แต่ไม่กล้าทำ จะต้องเอาไปทำเพราะอะไรครูไม่กลัวเสียแล้ว
ไม่กลัวแล้วเรา
เพราะครูของครูเขาเคยทำผ่านมาแล้ว
เพราะมี
มีต้นแบบแล้ว